สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพามาดูคอนโดพร้อมอยู่บนถนนจรัญสนิทวงศ์ครับ
ที่นี่อยู่ใกล้รถไฟฟ้า MRT สถานีแยกไฟฉายเพียงแค่ 330 เมตร
โครงการนะครับออกแบบมาในบรรยากาศที่เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ความร่มรื่น และยังมีส่วนกลางสวยๆอย่างสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge ให้ใช้บนชั้นดาดฟ้าด้วยครับ
ที่เริ่มต้นแค่ 1.99 ล้านบาทค่ะ
เราอยู่กันที่ Supalai Park สถานีแยกไฟฉายเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงติดตามชมพร้อมๆ
Supalai Park สถานีแยกไฟฉาย
กับพวกเราในรายการ Living Sneak Peek น้องอายครับเราก็มาถึงนะครับโครงการพร้อมเข้าอยู่อีกโครงการหนึ่งที่วันนี้จะพาทุกคนมาชมกันนะครับต้องบอกก่อนว่า
Living Sneak Peek
Supalai Park สถานีแยกไฟฉายเนี่ยไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่เหมือนโครงการอื่นๆนะครับแต่จะอยู่ในซอยเข้ามาหน่อย ก็จะได้เรื่องของความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยใครนะครับที่ขับมาบนถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับให้เล็งซอยจรัญสนิทวงศ์ 28/2 นะครับมันจะมีทางเข้าโครงการที่อยู่ท่ามกลางบรรดาอาคารพาณิชย์สองข้างนะครับแล้วก็จะมาโผล่ถนนที่เป็นทางเข้าหลักของโครงการที่เรายืนทั้งสองคนเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ที่นี่นั่นเองครับส่วนเรื่องของการเดินทางนะครับต้องบอกว่าสะดวกที่สุดก็คือรถไฟฟ้านั่นเองครับ
ค่ะและเนื่องจากรถไฟฟ้าเป็นสายสีน้ำเงินนะคะก็จะเป็น loop line ค่ะคือเราจะสามารถไปได้2ทางเลยนะคะจะเข้าไปที่บางซื่อค่ะหรือว่าจะไปที่หัวลำโพงนะคะไปที่เยาวราชสามย่านเข้าเมืองไปทางนั้นก็เข้าได้เหมือนกันค่ะ
และยังมีตัวเลือกนะครับการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าอีกเส้นหนึ่งนะครับจาก2สถานีครับจากสถานีแยกไฟฉายครับไปอยู่แยกท่าพระถัดไปอีก2สถานีก็จะไปถึงสถานีบางหว่า ซึ่งจะเป็น interchange นะครับระหว่างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสายนี้ และรถไฟฟ้าสายสีเขียวหรือ BTS สายหลักของเรานะครับที่จะมุ่งหน้าตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองอย่างสยามอนุสาวรีย์ได้เลยครับการใช้รถใช้ถนนแถวนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่มากมายเช่นเดียวกัน ถนนนะครับที่เป็นหน้าโครงการก็คือถนนจรัญสนิทวงศ์โครงการเนี่ยอยู่ในฝั่งถนนจรัญสนิทวงศ์ขาออกที่จะไปมุ่งหน้าต่อไปเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษมครับซึ่งระหว่างทางนี้ก็จะมีพวกร้านค้านะครับมีตลาดแล้วก็มีโฮมโปรอยู่ใกล้ๆให้เราไปใช้งานได้ครับถ้ายูเทิร์นนะครับจากบริเวณหน้าโครงการนะครับก็จะไปตัดกับถนนพรานกและถนนตัดใหม่ซึ่งเชื่อมต่อพรานกไปยังถนนพุทธมณฑลสาย 4 ได้เลย2เส้นนี้มันน่าสนใจครับเพราะว่า จากสี่แยกนั้นนะครับเลี้ยวขวาบนพรานนกก็จะมุ่งหน้าตรงไปสู่ย่านศิริราช ซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่ของฝั่งนี้ มีโรงพยาบาลธนบุรีอยู่ใกล้เคียงใช้งานด้วยเช่นเดียวกัน ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะหาที่พึ่งนะครับในการดูแลรักษาสุขภาพสำหรับฝั่งธน จากตรงนั้นครับเราสามารถใช้เรือข้ามฟากครับจากท่าวังหลังไปยังท่ามหาราชก็จะเป็นการใช้ชีวิตในบรรยากาศของริมน้ำนะครับ แล้วก็มีอาหารการกิน มีวัดวาอารามที่เป็นเรื่องของเชิงวัฒนธรรมให้เราได้ท่องเที่ยวอยู่ในโซนนั้นได้ด้วย และถนนตัดใหม่เนี่ยครับก็จะเป็นโซน residential area ที่น่าสนใจนะครับ มีหมู่บ้านโครงการดีๆไปเปิด มีร้านค้าร้านอาหารมากมาย แล้วก็มีตลาดอย่างเช่น ตลาดดอกไม้มันชอบจัดดอกไม้ชอบดอกไม้ไหมครับ
ชอบดอกไม้ค่ะ
ดูเหมาะนะครับ นี่ไปได้เลยครับ เป็นตลาดปากคลองใหม่ ก็อยู่บนถนนตัดใหม่นี่เองนะครับ ให้ใช้งานได้ด้วย มีเพชรช็อปขนาดใหญ่นะครับ ร้านขายยา ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถใช้ชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกัน ผมขอทิ้งท้ายนะครับ ด้วยร้านอาหารอร่อยๆสักนิดหนึ่งนะครับ อันแรกครับอยู่บนถนนพรานนกนะครับ ผมนี่เป็นคนใต้นะ พี่เป็นคนใต้ ถ้าเกิดอยากกินอาหารใต้อร่อยๆที่พรานนกมี ตรงนั้นเนี่ยจะมี 2-3 ร้านเลย มีฉวาง รวมใต้ดาวใต้ รุ่นน้องผมเป็นเจ้าของอยู่ที่ร้านดาวใต้ เข้าไปสั่งแล้วรับรองได้พิเศษแน่นอน
เยอะเป็นพิเศษเหรอคะ
ได้แพงเป็นพิเศษแพงเป็นพิเศษแพงเป็นพิเศษนะครับคุณเล่นนะฮะร้านอร่อยนะครับ ตรงนั้นไปแวะชิมกันได้ครับน้องแอน
หนูมีอีกร้านนึงอร่อยค่ะพี่ต้นเนี่ยเดินออกไปจากปากซอยตรงนี้นะคะประมาณ400เมตรค่ะจะไปเจอร้านวัชระโภชนาค่ะหนูแนะนำกุ้งชาววังค่ะเด็ดมากค่ะ
ครับผม ครับ เขาขายอะไรครับวัชรโภชนาเนี่ย
อ๋อจะเป็นร้านข้าวต้มค่ะแบบเปิดกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เป็นเหมือนข้าวต้มกุ้ยอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ของชอบเหมือนกันอ่ะลองดูนะครับ เป็นลายแทงสำหรับคนที่อยู่แถวนี้นะครับ และต่อจากนี้ครับเราจะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูโครงการกันด้านในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับเข้ามาดูบรรยากาศและก็ภาพรวมของโครงการนี้กันหน่อยนะครับ คอนโดนี้นะครับก็จะตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ 6 ไร่ครับ แบ่งเป็นอาคาร 2 อาคารนะครับ สูง 22 ชั้น ซึ่งก็รวมชั้นดาดฟ้าแล้วนะครับ ก็ Tower A นะครับก็มี 374 ยูนิตนะครับ Tower B ก็มี 352 ยูนิต รวมกันนะครับทั้งหมด 726 ยูนิตครับก็เป็นที่พักอาศัยที่ทำให้แต่ละอาคารเนี่ยนะไม่แออัดแล้วก็เป็นส่วนตัวในแต่ละอาคารของมันเองนะครับ แล้วก็พื้นที่นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยคอนเซปต์ของความเป็น Supalai Park พูดถึง park ก็จะต้องนึกถึง
สวนค่ะพื้นที่
พื้นที่สีเขียวนะครับ
สีเขียว
เข้ามาจากด้านหน้าโครงการเนี่ยด้านในเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวโดยรอบเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสวนขนาดใหญ่แบบนี้ ก็จะมีมุมนะให้เราได้นั่งเล่นพักผ่อนในท่ามกลางบรรยากาศที่เขาจัดวางนะทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่นะเป็นบรรยากาศแบบนี้ และยังมีอุปกรณ์ต่างๆนี่ครับ ให้เด็กๆได้มาเล่นมาปีนป่ายออกกำลังกายกันด้วยเป็นคนชอบออกกำลังกายไหม
ชอบออกกำลังกายค่ะ
นี่ก็มาวิ่ง
ที่ยืนอยู่ก็จะเป็น jogging track ใช่ไหมคะพี่ต้น
ใช่ก็จะ
ตรงนี้
มาวิ่งรอบๆแบบนี้ได้นะครับ ในบรรยากาศสวนชั้นล่าง ซึ่งเวลาถ้าเกิดเราขับรถเข้ามาครับจากด้านหน้าอาคารเนี่ยก็จะวิ่งเป็นวันเวย์ครับรอบเลยก็จะแบ่งนะครับขึ้นไปยังอาคารแต่ละอาคารในการจอดรถ ซึ่งที่จอดรถเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ชั้น1นะครับไปจนถึงชั้น4นะครับ แล้วก็จากชั้น 5 ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของโซนพักอาศัยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับพื้นที่ส่วนกลางลำดับที่ 2 ต่อจากนี้คือที่อยู่บริเวณชั้น 5 ก็จะเป็นสวนแบบ Backyard Garden ครับ ตัวอาคารเนี่ยนะครับก็เป็นการจัดวางในลักษณะของรูปแบบตัว L อยู่เคียงข้างกันเลย และก็เชื่อมต่อนะครับด้วย สะพานบนชั้น rooftop ซึ่งบางส่วนของพื้นเนี่ยเขาทำเจาะเป็นกระจกใสด้วยนะเพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจได้เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนนะครับ แล้วระหว่างทางเนี่ยก่อนจะเดินเข้ามาด้านในเนี่ยอายเห็นอะไรบ้างไหมฮะ
แล้วก็ EV Charger นะคะสำหรับรองรับการใช้ชีวิตแบบใหม่
งั้นคนที่คิดว่าอยากจะซื้อรถเนาะ EV ก็จะมีที่ชาร์จรองรับในคอนโดนี้แล้วด้วย ซึ่งก็เหมาะนะครับสำหรับการที่เราซื้อคอนโดที่เขาทำไว้ให้อยู่แล้ว เพราะอย่างคอนโดผมเนี่ย ยังไม่มี แล้วพอลูกบ้านอยากจะได้กันขึ้นมาก็ต้องมานั่งคิดเรื่องของความคุ้มทุน ต้องมีเงินลงทุนนะครับ หลายอย่าง เพราะฉะนั้นก็แบบนี้ก็จะสะดวกต่อการใช้ชีวิตในอนาคตได้มากกว่านะครับ และในทั้งสองอาคารเนี่ยก็จะมีพื้นที่ล็อบบี้แบบนี้รองรับนะครับในการใช้งานว่าคุณจะมานั่งทำงานนั่งพูดคุยนะครับรับแขกรับเพื่อนบ้านก็จะใช้พื้นที่ล็อบบี้แบบนี้ได้ ชั้นในก่อนจะเข้าสู่พื้นที่ที่เป็นลิฟต์ลูกบ้านเนี่ยก็จะใช้รูปแบบของ face scan ได้ด้วยนะครับ ก็จะปรับมาหมดและสำหรับคอนโดในลักษณะรูปแบบใหม่แบบนี้นะครับเมื่อส่วนด้านในตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของ mailbox นะครับแล้วจะเชื่อมต่อกับลิฟต์ซึ่งมีอาคารละ 3 ตัวนะครับก่อนจะขึ้นไปสู่ด้านบนเราจะพาไปดูส่วนกลางสวยๆเริ่มกันที่ชั้น 5 กันก่อนครับ ก็มาโผล่ที่ชั้น 5 นะครับก็เป็นลักษณะเหมือนประมาณอารมณ์เหมือนสวนหลังบ้านนะครับซึ่งทั้ง2อาคารเนี่ยมีเหมือนกันหมดนะครับ ซึ่งก็เป็นชั้นแรกนะครับที่เริ่มต้นเป็นชั้นพักอาศัยที่ต่อจากตัวที่เป็นที่จอดรถนะครับชั้น 1-4 ก็ที่นี่เนี่ยเขาให้ที่จอดรถมาเยอะด้วยตั้งประมาณ 56% นะครับสำหรับโครงการที่อยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้าแบบนี้นะฮะ แล้วที่นี่ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ครับมีจุดให้นั่งพักผ่อนนะครับมีชิงช้าแล้วชิงช้าที่เนี่ยมีฟีเจอร์ด้วยนะ <laughs> นี่มีที่
วางของก็ได้วางแก้ว
วางของวางอะไรได้นะครับผมเนี่ยถ้าเกิดเอาอะไรมาก็มาเสียบตรงช่องตรงนี้ก็นั่งไปนะครับนั่งเล่นไปทำอะไรไปได้ก็มีให้ใช้งาน 2-3 จุดก็มีเสียงน้ำเสียงอะไรเขาทำเป็น water feature ไว้นะครับก็เป็นจุด ให้ออกมาเนาะเหมือนเปลี่ยนบรรยากาศจากในห้องเล็กๆทั้ง2อาคารก็มีจุดแรกก็คือบริเวณสวนนี้ที่ชั้น 5 นี้นี่เองครับ แล้วเราก็มาอยู่นะครับชั้นบนสุดชั้น rooftop ของที่นี่นะครับกดลิฟต์ขึ้นมาได้เลยนะที่นี่ครับก็เป็นโครงการแรกๆของศุภาลัยนะครับที่นำ facility หลักทั้งหมดขึ้นมาไว้อยู่บนชั้นดาดฟ้ารวมถึงสระว่ายน้ำสวยๆด้วยนะครับ อย่างทั้ง2 tower เนี้ยก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้บน rooftop ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกันได้ ด้วยสะพานที่เรากำลังเดินข้ามไปแบบนี้นะครับอย่างอาคาร A เนี่ยพื้นที่ส่วนที่เป็นส่วน indoor นะครับก็จะมี Sky Lounge ซึ่งจะมีฟังก์ชันให้นั่งเล่นพักผ่อนพูดคุย และมีลักษณะดีไซน์แบบ co-kitchen นะครับรองรับการใช้งานด้วย และอีกส่วนหนึ่งก็จะมีฟิตเนสนะครับที่ก็ทั้งสองส่วนนี้ก็จะมีจุดเด่นก็คือการออกแบบด้วยกระจกใสโดยรอบนะครับให้ชมวิว เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นโซนที่ไม่ค่อยมีตึกสูงนะครับ วิวเคลียร์หมดบนชั้นนี้ให้ชมวิวเมืองเนี่ยได้แบบ 360 องศาเลยนะครับ
ค่ะของในส่วนของ outdoor นะคะ ก็จะมีสวนให้นั่งชมวิวนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสนามซ้อมพัตต์กอล์ฟด้วยค่ะ
ก็จะได้ไปโชว์วงสวิงกันนะฮะใครที่เป็นเขาเรียกว่านักกีฬานะครับคือจะมีทักษะนะครับมาโชว์มาเล่นกันแบบนี้นะครับกับเพื่อนๆได้ก็เป็นโซนที่สนุกสนาน และจุดนี้ครับที่เรายืนกันอยู่นะครับเป็นสะพานที่เขาทำพื้นบางส่วนเป็นกระจกใสนะครับ ที่เดินมาก็เสียวนิดนึงนะครับ ตก <laughs> คุณสามารถมองนะครับที่จากข้างล่างนะครับที่ลงไปถึงชั้นล่างได้เลยนะฮะอันนี้ไม่ค่อยกล้ายืนตรงกระจกเท่าไหร่นะครับ ตก <laughs> ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งซึ่งถ้าเป็นช่วงเวลายามเย็นเนาะตรงนี้ก็จะได้บรรยากาศที่ดีมากและเห็นหมดเลยนะครับวิวเคลียร์เนี่ยไปจนถึงกรุงเทพชั้นในเลยนะครับเนี่ยเห็นอาคารมหานครเลยนะฮะตรงนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะพานะครับข้ามไปนะครับดู Facility Highlight ที่นี่ นั่นก็คือสระว่ายน้ำสวยๆนะครับที่อยู่บนอาคาร B นั่นเองครับ ทุกคนครับและนี่ครับเราก็ขึ้นมาสู่ Facility Highlight ของโครงการนี้ คือสระว่ายน้ำนะครับแบบ Infinity Edge สวยๆนะครับให้ความรู้สึกเหมือนเราเนี่ยกำลังว่ายอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าเลยนะครับ มองตรงไปนี่เราจะเห็นสะพานพระราม 8 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขามีการจัดงานเนาะจัดพลุจัดอะไรในช่วงที่มีเทศกาลเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับจากวิวตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีที่นั่งนะครับ อย่าง sunbed นี่จัดเรียงรายเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสระตรงนี้ก็มีฟังก์ชันนะครับ ทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่นะครับ ทั้งสองฝั่งของอาคารเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็น locker room นะครับให้ใช้ แต่พิเศษหน่อยสำหรับฝั่งที่เป็นสระว่ายน้ำที่ Tower B เนี่ยก็จะมีซาวน่าให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถใช้งานได้ทั้ง 2 อาคารเชื่อมโยงกันบนพื้นที่ rooftop ของที่นี่ครับ
ค่ะ เราจะพาทุกคนมาชมห้องตัวอย่างกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าห้องที่นี่มีทั้งหมด 4 type ค่ะ ห้องสตูดิโอนะคะ ขนาด 29.5 ถึง 31 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็เป็นห้อง one bedroom จะมีอยู่ 2 ขนาดนะคะ จะเป็น 34 ถึง 34.5 ตารางเมตร กับ 41.5 ถึง 43 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ห้อง one bedroom plus ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีขนาด 44.5 ถึง 45 ตารางเมตร แล้วก็ห้องใหญ่สุดเป็นห้อง two bedroom จะอยู่ที่ 64.5 ถึง 74.5 ตารางเมตรค่ะ
เรียกว่ารูปแบบห้องนะครับที่มีทั้งหมดนี้ก็ครอบคลุมนะครับทุกความต้องการทุก stage ช่วงชีวิตของคุณเลยนะครับ ตอนนี้ครับเราขอพาทุกคนนะครับและน้องอายมาสตาร์ทเริ่มต้นกันที่ห้องแบบ one bedroom plus กันก่อนครับ เข้ามาส่วนแรกนะครับ นี่ก็จะเห็นนะครับเป็นพื้นที่ living area นะครับ เข้ามาปุ๊บเข้าถึงโซนพักผ่อนก่อนเลย จริงๆแล้วห้องต้องบอกว่าห้องที่นี่นะครับเขาจัดแบบขายแบบ fully fitted เนาะก็คือว่าออกแบบตกแต่งในบางส่วนของห้องไว้ให้ ก็คือส่วนของเป็นชุด built-in ชุดครัวนะครับแล้วก็ห้องน้ำส่วนอื่นเนี่ยเขาตกแต่งเป็นดีไซน์ให้เราเห็นนะครับ นี่แถวมีพื้นที่ที่จะทำนะครับเป็นโซฟานั่งชมทีวีได้นะครับคิดว่ายังขาดน่าจะเติมเนาะอย่างน้องอายเนี้ยต้องมีอะไร
ชั้นวางรองเท้าเลยค่ะพี่รองเท้าเยอะมากใช่ค่ะ
ต้องมี ใช่ไหมฮะเมื่อวานเพิ่งเห็นเพิ่งไป F รองเท้ามาใหม่ ต้องมีที่ตั้งครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ครับที่เราจะทำนะครับ เป็นตู้ สูงๆไปเลยครับ ตลอดความสูงของเพดานที่นี่ที่อยู่ประมาณ 2.55 เมตรนะครับ เก็บรองเท้าเก็บอะไรตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ ตำแหน่งแอร์ส่วนแรกนี่ครับนี่เข้ามาเย็นฉ่ำเลยฮะเพราะแอร์อยู่ไหนครับ
อยู่บนนี้เลยค่ะ
นี่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะอยู่ในทางเข้านะครับหนึ่งตัวอยู่ในห้องนี้ซึ่งจะเป็นพื้นที่โล่งนะครับขนาดใหญ่สังเกตเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เขาใช้อย่างตัวชุดโซฟาที่เรานั่งเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ไม่ใช่แค่นั่งเดียวเนาะมีพื้นที่เก็บของด้านล่างมีอะไรให้ด้วย เพื่อที่จะได้ใช้พื้นที่ในห้องเนี่ยให้มันคุ้มค่ามากที่สุดแม้ห้องมันจะใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้มุมนี้เนี่ยเราลองไปนั่งก็จะเป็นมุมนะถ่ายรูปลง IG ภายในห้องเราได้นะ
ไม่ใช่ทำเป็นสตูดิโอต่างๆหรือว่าแบบใส่เกมเมอร์นะคะโหตั้งคอมตรงนี้เลยค่ะพี่ต้นเล่นกันทั้งวันทั้งคืนเลย
ฮะ ได้นี่ มีพื้นที่นะครับสำหรับทำนี้ซึ่งถ้าใครอยากทำตู้โชว์ทำอะไรนะครับ พื้นที่ห้องตรงนี้ก็มีนะครับ เป็นพื้นที่ Open Area แล้วก็เชื่อมโยงกันนะครับ กับพื้นที่ด้านในก็จะเป็นส่วนของครัวนะครับ และตรงเนี้ยที่เขาทำออกแบบมาให้เราดูเนี่ย มันก็เหมาะมากในการที่จะเอาไว้รับรองนะเวลามีเพื่อนมามีแขกมาเนาะก็จะได้อารมณ์
นั่งปาร์ตี้กัน
มีนั่งปาร์ตี้ได้นั่งทานข้าว นั่งชมทีวีภายในระยะเดียวกันนะครับ ซึ่งพื้นที่เขาใช้ในบริเวณที่เรายืนอยู่เนี้ยก็จะเป็นพื้นลามิเนตนะครับ ถัดที่อยู่ติดกันส่วนที่อยู่เป็นครัวนะครับ ครัวเนี้ยเขาให้ชุดเคาน์เตอร์ครัวมาให้และ ขาดก็แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น hob และ hood ดูดควันตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เราก็จะได้เป็น top ครัวนะครับ แล้วก็เป็น sink ล้างจานหนึ่งหลุม แบบที่มีที่พักนะล้างจานมาให้นะครับ เวลาวางอะไร ปกติมันจะเป็นบางที่เขาจะให้มาเป็นหลุมเล็กๆหลุมเดียวเนาะถ้าเรามีตรงนี้ล้างจานล้างอะไรนะจะมีที่พักทำงานง่ายมากขึ้นนะครับ
ใช่
แล้วก็มีสามารถทำนี่เขาเติมนะครับ ชั้น เก็บอุปกรณ์ต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อยนะฮะตรงนี้ใช้งานได้ส่วนด้านบนก็เหมือนกันนะครับ มีตู้และที่อยากให้สังเกตเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆคือ โซนที่เป็นส่วนครัวนะครับ เขาจะทำพื้นนี่ก็จะเปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งน้องเห็นไหมเขาก็จะใช้เป็น
ค่ะ กระเบื้อง
กระเบื้อง เพราะว่าบริเวณส่วนนี้เป็นบริเวณส่วนที่จะโดนพวกน้ำเกิดความชื้นได้ง่ายนะครับเขาก็ทำรองรับสิ่งนั้นเอาไว้ แล้วก็เป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่เขาจัดวางให้งานระบบสำหรับวางเครื่องซักผ้านะครับ ทุกอย่างที่จะโดนมีโอกาสโดนความชื้นก็จะอยู่บริเวณโซนนี้นะครับ ตลอดแนว แล้วก็ห้องน้ำนะฮะถ้าเกิดสังเกตนะครับเขาจะใช้ธรณีประตูนะครับ ก็จะเป็นหินแกรนิตนะที่เป็นลายนี้นะครับ กั้นอยู่ระหว่างห้องน้ำนะครับ และส่วนของที่เป็นส่วน living area นะครับ ด้านในก็จะเป็นสุขภัณฑ์นะครับ ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นของคอตโต้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็พวกราวจับพวกอะไรพวกนี้สีสันก็จะเป็นสีขาวเป็นสีหลักนะครับ ส่วนด้านในครับ ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำที่เขาจัดอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากกั้นอาบน้ำตัวนี้ไม่ต้องติดตั้งเองใหม่นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นก็ให้มาด้วย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะย้ายเข้าคอนโดนะครับ การที่จะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเราก็ต้องไปถามเขาว่าใช้วัตต์ได้ไม่เกินเท่าไหร่ เพราะมันจะมีนะครับแรงไฟฟ้าที่มันรับได้สูงสุดนะครับ ก็ต้องดูให้มันไม่เกิน ที่นี่ก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับเขาติดตั้งมาให้แล้ว ด้านในนะครับก็จะตกแต่งนะครับ โทนสีที่ผนังเนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ก็เป็นลายหินสีเข้มขึ้นมาหน่อยก็ทำให้ห้องน้ำมันดูไม่เรียบจนเกินไปนะครับ พร้อมกับที่วางนะครับสบู่ตรงนี้ที่เจาะช่องระบายไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วย ตัวที่กั้นนะครับธรณีนะครับ ระหว่างโซนเปียกโซนแห้งเนี่ยก็จะทำหินแกรนิตเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็จะเห็นตัวท่อเดรนอยู่คู่ทั้งด้านนอกและด้านในอยู่ในระนาบเดียวกันนี้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นห้องน้ำที่เขาจัดตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค พี่ทำธุระในห้องน้ำเสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะ
เจอน้องอายนี่มาดูครับนี่เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนี้มันโปร่งหมดสังเกตเพราะว่าเขาใช้เป็นบานกระจกนะครับ
จบ
แล้วก็นี่น้องอายลองเลื่อนดูครับ นี่เป็นกระจกที่เป็น 3 ตอนนะครับ ทั้ง 2 ห้องเลยนะครับ ก็จะมีพื้นที่นะครับที่มันจะเลื่อนได้กว้างมากขึ้น เราจะเข้าจะออกจะเอาเฟอร์นิเจอร์นะครับยกเข้าออกได้ง่าย เฟรมที่เขาใช้เป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ ก็เป็นสีอ่อน ใครก็จะชอบตกแต่งบ้านมินิมอลนะสไตล์นี้สีนี้ก็จะเข้ากับการแต่งบ้านได้ อยู่ในห้องนอนครับ อยู่ในห้องนอนเราต้องใช้อะไรบ้าง
เตียงนอนก่อนค่ะ
อันดับแรกนะฮะเตียงนอนที่เขาทำมาให้ดูตัวอย่างนะในวิธีการใช้งานนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นสามารถที่จะใส่พื้นนี่ฟังก์ชัน เป็นลิ้นชักเก็บของอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่ใช้พื้นที่ในคอนโด แต่ว่าห้องนอนนี้ไซส์มันใหญ่นะครับ ถ้าไม่อยาก built-in เราชอบแบบมีหัวเตียงมีอะไรนะ เราสามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมาใส่ด้วยก็ได้นะครับ ก็วางไว้ได้เพราะมีพื้นที่สองข้างเยอะ ก็ฝั่งนี้นี่เขาทำมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ตู้เสื้อผ้านะครับไม่ทำอะไรเขาทำมาให้ดูนะครับ เรียบร้อยเลยเป็นตู้เสื้อผ้า นี่ไม่ต้องเลือกเลยวันไหนอยากใส่สีอะไรนะครับผม
ใส่ตัวนี้แหละตัวเดียวไปเลย
เราให้เห็นว่าห้องนี้จะเป็นโซนมินิมอลมินิมอลนิดนึงนะครับ สีอ่อนๆสวยๆฟังก์ชันเนี่ยมันสามารถจัดวางได้หมด ตรงนี้ก็ตั้งโต๊ะเครื่องแป้งไว้นะครับพอนั่งก็ยังมีพื้นที่ใช้งานนะครับ เหลือเฟือเลยนะครับ และเมื่อรองรับกับแสงที่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็จะเหมาะมากในการนั่งแต่งหน้าแต่งตัวเนาะ และบางคนถ้ามองว่าเรื่องของ ลักษณะว่าไม่ได้อยากให้กระจกหันเข้าตัวเวลานอนใช่ไหมตำแหน่งการวางก็วางได้นะครับ
ห้องกว้างมาก
ใช่ และที่สำคัญครับห้องนอนนี้นี่ได้กระจกเข้ามุมในห้องนอนด้วย เวลาเรานอนหรือนั่งดูไปฝั่งนี้มันก็จะเปิดมุมมองให้กว้างขึ้นก็จะเห็นออกไปไกลๆนะนี่เราเห็นตัวสถานี รถไฟฟ้านะครับ ในระยะเดินนิดเดียวนะสถานีแยกไฟฉายนะครับ พื้นที่ข้างๆก็ยังมีนะก็ทำไว้นะครับ มีปลั๊กซ็อกเก็ตนะเสียบอยู่ด้านข้างนะ ใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในนี้ได้ ก็เป็นสไตล์ที่เราได้เห็นนะครับตำแหน่งแอร์ก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ในห้องนอนนี้ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับของห้องนี้นั่นคือห้องอเนกประสงค์นั่นเองครับ แล้วเป็นห้องอเนกประสงค์ที่อยากทำอะไรนะทำได้เลย
อย่างพี่ต้นอยากทำอะไรคะ
พี่เป็นคนรักงานมาก พี่จะทำในห้องทำงานนะพี่จะมี
โอเค
และการทำงานเราจะไม่ทำงานเปล่าๆนะน้องอาย เราจะต้องแบบสุนทรีเราจะต้องเลือกมาแล้วว่าคีย์บอร์ดเราสีอ่อนใช่ไหมครับนี่เมาส์เราสีพาสเทลนะครับ
โอเคค่ะ
คอมเราก็นี่สวยงามนะ เห็นปุ๊บก็หลับสบาย หลับสบาย หลับสบาย
<laughs> เดี๋ยวนะพี่ต้น
เห็นแล้วเราอยากทำงานนะ คือบรรยากาศการออกแบบบรรยากาศในห้องอ่ะ มันก็จะช่วยเนาะทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานใช่ไหมครับ เราก็สามารถจัดตกแต่งได้ตามต้องการเลย เห็นไหมอย่างห้องนี้ทำงานไปเนาะ ง่วงๆก็เอานะ นี่มาเขี่ยๆกระตุ้นให้เราตื่นได้อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น เขาทำออกมาให้ดูเป็นห้องทำงาน ถ้าเราเป็นสายแฟชั่นใช่ไหม เราทำตรงนี้เป็น station ในการออกแบบ
หรือว่าสายหนัง
เสื้อผ้า
ทำ ห้องดูหนังเป็นของตัวเองเลยค่ะพี่ต้น
ตรงนั้นไม่พอไม่รำคาญคนอื่นปิดห้องนี้ไปเลย แต่ร้องเพลงอยู่ตรงนี้เพราะว่าอะไรไหมมันอยู่ใกล้กับระเบียง
ใช่
มันเป็นโซนที่ไม่ได้อยู่ติดกับห้องอื่นเนาะมันเสียงก็มันจะต้องผ่านกระจกบานเลื่อนนี้ไปอีกชั้นหนึ่งหรือถ้าใครอยากจะได้ห้องนอนเพิ่ม
จริงๆก็ทำได้มันก็กว้างเหมือนกัน
เราก็เอาลักษณะเพียงแต่ว่าอาจจะจำกัดไซส์ของเตียงนิดนึงนะครับเราก็ทำเป็นแบบ built-in หรือทำเป็นแบบกึ่งกึ่ง daybed เนาะไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าใครอะปลูกต้นไม้เป็นสายเขียวนะพลังใบ
ใส่
ครับผมคุณก็ทำไปเลยนะฟาร์มของคุณนะครับปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้อย่างน้องชายผมนี่ก็ตัวนี้ปลูกกระบองเพชรนี่ไลฟ์ขายสดอยู่เนี่ยเขาก็ทำก็มีพื้นที่อย่างนี้ได้อ๋อต้องบอกว่านี่ห้องนี้ได้แอร์อีก
อ๋อ
ตัวนึงด้วยนะเพราะห้องนี้ได้แอร์นะมาพร้อมกัน3ห้องเลยไม่ต้องติดอะไรเพิ่มแล้วนะครับแล้วก็ติดกับระเบียงเนาะด้านหน้าซึ่งพอตัวระเบียงนี่เราไม่ได้ใช้ในฟังก์ชันของการเป็นเครื่องซักผ้าเพราะเขาไว้ในส่วนของ living area แล้วนะครับก็จะมีพื้นที่ที่เราอาจจะออกมาสูดอากาศอะไรเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับและ layout ของห้องแบบ1ห้องนอน plus นะครับที่เราพามาชมเป็นห้องแรกอีกห้องหนึ่งผมจะพาทุกคนนะครับไปดูห้องใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับรูปแบบ type ที่ใหญ่ที่สุดนั่นคือ2ห้องนอนตามมาเลยครับ อ้าวน้องอาย
สวัสดีค่ะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นเหรอบ้านที่อยู่ฝั่งกันนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที
ค่ะ โอ้โหพี่ต้น โบราณมาก
<laughs> ขอโทษนี่เพลงแบบวัยพี่วัยรุ่นเลยนะตอนพี่เด็กๆอันนี้เรามาอยู่ครับกันในห้องที่2ครับเป็นห้องแบบ2ห้องนอนนะครับที่นี่ซึ่งเป็นไทป์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูเห็นห้องกันก่อนนะภาพรวมนี้เขาจะแต่งห้องอีกสไตล์หนึ่งนะตะกี้เป็นห้องแบบสาวใสวัยทำงาน
รู้อายุเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบ loft หน่อยนะครับเห็นใช้สีเข้มสีดำอะไรนะก็เห็นสะท้อนตัวตนของเจ้าของห้องเนาะผมว่า พื้นที่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่ควรจะมีคือเรามีพื้นที่ที่กว้างสามารถจัดฟังก์ชันอะไรง่ายแล้วการตกแต่งเนี่ยแหละครับที่มันจะสะท้อนตัวตนของเจ้าของห้องที่คุณต้องการนะอย่างห้องนี้ครับ2ห้องนอนเป็นแบบแปลนที่เป็นหน้ากว้าง ตรงกลางที่เรายืนอยู่ด้วยกันเนาะเด็กกี้ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ living area นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะแบ่งแยกไปเป็นห้องนอนทั้ง2ห้อง พอเริ่มมาดูส่วน living area ก่อนเราเข้าประตูเข้ามาเนาะก็จะเป็นพื้นที่นี่ครับก็จะเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกันระหว่างส่วนครัวซึ่งเป็นครัวปิดนี่น้องอายพาเข้าไปชมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น กั้นไว้ด้วยบานเลื่อนนี่3ตอนเช่นเดียวกันครับทุกคนก็จะเป็นฟังก์ชันที่เขาใช้นะครับกับห้องที่นี่นะครับทุกรูปแบบเพื่อทำให้การใช้งานภายในห้องเนี่ยมันใช้การได้ง่าย แล้วก็ทุกอย่างครับฟีเจอร์ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะมาอยู่ในห้องฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นของส่วนที่เป็น ซักผ้าเนาะทำกับข้าวนะครับ ตู้เย็นอะไรทุกอย่างที่ส่งกลิ่นนะครับมีความร้อนมีความชื้น ก็จะอยู่ในห้องนี้นะครับจัดการได้ด้วยเป็นห้องครัวปิดเมื่อจะต่างกับสักครู่นี้เนาะสักครู่นี้ก็จะใช้ชีวิตแบบเป็นเหมือนฝรั่งฝรั่งหน่อยนะครัวเปิดนี่ก็จะเป็นครัวปิดนะครับฝั่งนี้ครับโซนแรกของ living area ก็จะเป็น พื้นที่ของโต๊ะรับประทานอาหารซึ่งพอมันเป็นพื้นที่ใหญ่เห็นไหมวางโต๊ะกินข้าวได้4ที่นั่งเลย
ได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ใช่ก็จะเหมาะกับคนที่มีครอบครัวมีอะไรมาเนี่ยนะดีไซน์ของอาจจะชอบถ่ายรูปนะครับสักโพสต์ไหมฮะโอเค ดีมากนะเดี๋ยวเอาฟิล์มไปอัดนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการตกแต่งห้องนะครับผมครับด้านในที่เชื่อมต่อกันนะครับก็จะเป็นพื้นที่ส่วนที่นั่งดูทีวี สิ่งที่ได้มาเพิ่มมานะจากห้องแบบนี้ก็คือได้วิวมาด้วย
วิวสวยมาก
ใช่เพราะว่าเป็นเราจะวางตำแหน่งโซฟาอยู่ติดกับระเบียงเลยซึ่งเป็นระเบียงที่ย้ายไปอยู่ช่วงตรงกลางห้องนะ ตรงกันกับตำแหน่งประตูพอดีนะครับเปิดออกไปตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงกว้างเลยนะครับออกไปรับลมรับอะไรได้นี่ก็จะเหมาะมากนะครับก็แอร์ติดตรงไหนนี้นะ flow ของแอร์นะครับก็จะผ่านจากที่นั่งน้องเข้าไปสู่ตรงบริเวณโต๊ะกินข้าวเป็น flow เดียวนะครับแล้วแยกซ้ายขวาเดี๋ยวผมขอดูห้องเล็กก่อนนะ ห้องน้ำนะครับห้องแรกนะครับของห้องนี้ก็คือเข้าได้จากด้านนอกนะคุณจะใช้งานเนาะอยู่ในส่วน living area คุณเข้าน้ำนี้ได้หรือคุณนอนห้องนอนนี้ ก็เข้ามาในห้องน้ำนี้ได้อยู่ใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนแรกนะครับ ห้องนอนนี้รูปแบบ layout ห้องอ่ะเอื้อแบบนี้ครับก็คือว่าถ้าเกิดเราใช้เตียงไซส์เล็กหน่อยอย่างเช่นอันนี้เขาลองลงเตียงไป3 ฟุตครึ่งอาจจะเป็นลูกกำลังวัยกำลังโตเนาะหรือว่าเป็นแขกเป็นเพื่อนอะไรให้เขามาพักในห้องนี้ได้นะครับเราสามารถที่ทำ daybed เพิ่มฝั่งนี้ซึ่งเป็นมุมพักผ่อนนั่งติดอยู่กับกระจกเลยนะฮะก็จะเป็นมุมสบายๆ เหมาะคนขี้เกียจนะครับอย่างผมนะฮะนี่นั่งดูนั่งอะไรไปก็เพลินๆนะใช้ เวลาอยู่ในห้องได้นะครับมีฟังก์ชันที่จัดวางเป็นตู้เสื้อผ้าให้ด้วยแล้วพอทำเป็นสไตล์
Slow life มากค่ะ
loft เขาก็ทำเป็นโครงนะโชว์ลักษณะของวัสดุแล้วก็โชว์เสื้อผ้ากันไปนะครับสองข้างนะครับของตัวเตียงเนี่ยเขาจะมีนะซ็อกเก็ตไฟนะครับใช้งานได้ทั้งคู่นะคุณจะนั่งฝั่งไหนนะนั่งตรงนู้นนั่งเล่น iPad เล่นมือถือนอนตรงนี้ ได้ทั้งหมดนะครับนี่ก็คือห้องแรกนะครับ ห้องนอนฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่ตรงกลางนี่คือห้องนอนไฮไลท์ที่อยากจะให้ทุกคนได้มาชมนะครับ เป็นห้องนอน Master Bedroom ของที่นี่ ซึ่งมันใหญ่มากๆ ถ้ามองว่าอีกฝั่งหนึ่งของห้อง เรามีห้องตำแหน่งห้องนอน และตำแหน่งห้องน้ำนี่มันรวมพื้นที่ทั้งหมด และมีห้องน้ำในตัวด้วย สิ่งที่เป็นจุดเด่นไฮไลท์นะครับ เรามีช่องแสงทุกด้านเลยนะครับ นี่ฝั่งหัวเตียงฝั่งนี้เป็นเข้ามุม ฝั่งนี้ก็เข้ามุมเป็นหัวเตียงนะครับ แล้วก็ได้กระจกนะครับบานใหญ่ในเป็นตำแหน่งที่สำหรับเป็น station ส่วนตัวตรงนี้ได้ด้วยทำเป็น daybed แบบตะกี้ก็ได้ นี่ก็ทำเป็น working station ขึ้นมาก็ได้นะครับ มีตำแหน่งแอร์อยู่ฝั่งนี้ แล้วผู้หญิงโต๊ะเครื่องแป้งขาดไม่ได้อะไรครับ แสง
ค่ะ
ที่ช่วยแต่งหน้านี่เห็นไหมมีช่องแสงด้านนี้อีก ซึ่งเปิดระบายอากาศ เพราะฉะนั้น flow ในห้องนี้นะครับ สามารถเปิดระบายอากาศจากบริเวณที่เป็นที่นั่งทำงานเนาะด้านข้างนี้ flow มันสามารถ วนเวียนได้เลย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ไม่อับ แล้วก็มีแสงเพียงพอ ฟังก์ชันของเข้าห้องน้ำนี่ก็จะทำเป็นตู้เสื้อผ้าขึ้นมาหน่อยเนาะซึ่งห้องน้ำนี้พิเศษกว่าห้องน้ำอื่นอีกคือจริงๆฟังก์ชัน feature เหมือนกัน แต่ที่เพิ่มมา เปิดระบายอากาศได้ด้วยนะครับ ห้องนี้ก็คือมีครบมากว่ามันเป็นตำแหน่งห้องมุม ไม่ได้ติดใครเขาก็เลยทำเติมฟังก์ชันพวกนี้นะ และใครนะครับที่ซื้อห้อง2ห้องนอนที่นี่ไซส์70 ขึ้นไป ได้โฉนดที่จอดรถเป็นของตัวเองอีกนะอีก1คันนะประมาณ 12 ตารางเมตรนะครับ
ค่ะและนี่นะคะก็คือความน่าสนใจของโครงการ Supalai Park สถานีแยกไฟฉายที่พวกเราสองคนพาชมกันเองค่ะ ก็ที่นี่นะคะมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1.99 ล้านบาทค่ะ มีค่าส่วนกลางแค่ 40 บาทต่อตารางเมตร และค่ากองทุน 400 บาทต่อตารางเมตรค่ะ
ถ้าเกิดคุณนะครับใช้ชีวิตอยู่ในย่านฝั่งธนอยู่แล้วนะครับหรือย่านศิริราช อยากหาคอนโดพร้อมอยู่นะครับใกล้รถไฟฟ้าอย่างที่นี่นะครับก็อยู่ใกล้กับสถานีแยกไฟฉายเพียงแค่ 330 เมตร แล้วก็มีการเดินทางด้วยรถนะครับที่มีติดกับถนนตัดใหม่ สามารถเข้าเมืองนะครับหรือออกไปสู่ฝั่งตะวันตกได้อย่างสะดวกสบายครับที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอนโดที่น่าสนใจในบรรยากาศร่มรื่น และก็มีส่วนกลางสวยๆให้ใช้งานด้วยครับและอย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และคราวหน้าเราทั้งสองคนจะพาไปชมที่ไหนอีกติดตามได้ที่นี่เช่นเคยกับพวกเรา Living Sneak Peek
Living Sneak Peek